เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยให้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม Black Clover Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวจะมาสุ่มกันอีกหนึ่งร้อยใบในเรทการันตีเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจัดได้หรือเปล่านะครับผมนะสำหรับตัวของแอตตาแล้วก็พร้อมการ์ด skill ห้าดาวใจจริงนี่คืออยากทำห้าดาวเลยนะคนดูนะอาจจะฝันสูงไปหน่อยแต่อยากได้ไง เดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับผมไม่รวมตัวการันตีนะว่ามันจะออกให้ผมถึงประมาณ สี่ห้า ดาวหรือเปล่าถ้าสักสี่ดาวผมก็ดีใจแล้วว่าตอนนี้มันสองดาวอยู่นะครับผมนะเปิดให้ได้สักสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมแนะนำเลยนะฮะเพจ PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับผมเพื่อนๆอยากจัดตอนไหนสามารถจัดได้เลยเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไร้การรีฟันแน่นอน มาเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่านะครับผมหนึ่งร้อยใบในรอบนี้นะฮะว่าจะเป็นเยี่ยงไรกันบ้างนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลากดไปเลยป้าบ มาแล้วจ้าไอ้แกมจะตื่นหรือเปล่าตอนตีหนึ่งเนี่ย ปึ๊บมาแล้วหนึ่งใบ โลแรกก็เอาเลยสองใบครับผม สุดจัด แต่อย่าหลุดเลทนะมึง
協力なんざごめんだ。
ยังไม่หลุดครับผมยังไม่หลุดนะฮะตัวนี้ กระทิงมาแล้วฮะกระทิง
団長の俺が気張らねえわけにはいかねえ。
ใช่ปะ โอ้ยามิฮะคนดู หลุดเลทฮะตัวนี้ ก็ว่าอยู่เสียงแปลกๆนึกว่าแอตตาแตกหนุ่ม ยังไม่ใช่ฮะ ยามิแดงนะเมื่อกี้นะคนดูนะ แต่ใจจริงผมอยากได้การ์ด skill มากเลยอะ โอ้โห นั่นไงเฮียหลุดเลทสองตัวเลย
安く話しかける。
ตัวอะไรเนี่ย
まったく低俗な連中だね。
อ๋อตัวเร่ง turn ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับผมนะโอเคโอเคก็ยัง ถือว่าเอามา หาหินแล้วกันนะครับผมหิน เอส อาร์ ไว้เลื่อนขั้นนะ โอ้แต่ไม่สวยเลยว่ะรอบแรกมาแม่งหลุดเลทเลย นี่ได้ตัวใหม่มาหนึ่งตัวแล้วก็ยามิแดงหนึ่งตัวนะฮะ ล็อกเกอร์เลยกูเมื่อกี้มา ลืมหรือเปล่าลึบยังไม่ลืมครับผม เมื่อกี้ได้สองตัวรอบนี้ไม่ออกเลย อ่าเดี๋ยวผมจะกด อ่าแบบ ข้ามไปเร็วๆเลยแล้วกันเพราะมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับผม ผมจะไม่กดข้ามมาด้านบนนะฮะมันเป็นทริคของผมอยู่แล้วนะครับผมนะ ที่เคยบอกไว้นะมันแล้วแต่ทริคคนนะครับผมบางคนก็ กดออกแล้วเข้าใหม่ ออกแล้วเข้าใหม่นะครับผมแต่มันจะนานเกินไปอย่างนั้นนะ นี่ โลที่สามครับผม โอ้โหไอ้เหี้ยเงียบกริบเลย สามโลผ่านไป เอส เอส อาร์ มาโลแรกแค่นั้นแหละ ข้ามไปเลยฮะ เดี๋ยวผมต้องเอาเศษ เอส อาร์ ไปทำการแลกการ์ดนะครับผมนะ แลกตั๋วอีกสิบใบนะคนดู
皆さ
เซเก้ ต่อครับผม ลืม โอ้โหเหี้ยเอ้ย เหนื่อยเลย ออกมั่งเถอะลูกพี่ มาฮะคนดู ครึ่งทางละ โลที่ห้าครับผมห้าสิบใบอะผ่านไป โอ้โหไอ้เหี้ยเงียบกริบเลย จากความหวังจะเอาขึ้นสี่ดาวนี่ขอทำสามดาวให้ได้ก่อนเถอะตอนนี้ ไม่ออกเลยครับผมการ์ดก็ไม่มาเลยนะฮะ
気安く話しか。
この俺様が僕のこの俺様が
โอ้โห ออกหน่อยเถอะ ขอร้องไม่ออก ยังนิ่งอยู่ไอ้แก่ยังหลับอยู่ ยังไม่ฟื้น
この俺強烈金色のよ
โอ้โหรอบนี้ทำไมมันหง่อยเหงาจังวะคนดูไม่เหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับผมนะ อ่ะ โอ้โหเกินปุยมุย ยังไม่ออก ไม่ออกเลยครับผม เอาเอาเว้ย มันจะไม่ออกเลยก็ให้แม่งรู้ไป ไปฮะ เราเหลือตั๋วกี่ใบวะเนี่ยเหลือยี่สิบสองใบนะฮะ ลืมเลยเหอะไอ้แก สักที ขอสักทีเออสวยสวยสองใบไป แตก ไม่แตกเว้ยใบเดียวเว้ย อย่าหลุดเลทนะมึง ขอร้อง ได้โปรดมาแล้วฮะ skill ดูว่าจะเป็นของอะไรแอตตาครับผม โอเค นี่แหละการ์ด skill อ่ะผมว่ามันหายากกว่าตัวละครนะตัวละครนี่เรายังใช้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์ในการอัพดาวได้นะ แต่การ์ดนี่คือแบบเป็นอะไรที่ผมโคตรอยากได้เลยนะ ขอการ์ดอีกสักใบจะขอบพระคุณมาก ขออัพการ์ดสักสองสามดาวเถอะ ขอสักทีลุงโอ้โห ไม่ออกครับคนดู อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปทำการแลกตั๋วก่อน โลสุดท้ายอ่ะเหมือนไอตัว น้องโนเอลอ่ะโอ้โห การันตีมาด้วยแล้วก็การ์ด เอส เอ็น อาร์ ออกด้วยนะฮะโคตรคุ้มเลยได้สองตัวเลย นี่ ตั๋วหมดนะครับผม ขออนุญาตเป็นแลกแป๊บหนึ่ง ครับที่ร้านค้าก่อนละกัน นี่ ไหนว่า ตั๋วจอมเวทยี่สิบสี่นี่ไง นี่ เดี๋ยวเรากด เลือกทั้งหมดก่อนนะครับผมแล้วก็ดูว่าตัวไหนที่ต้อง เอาออกอันนี้เอาออกนะ ตัวอื่นไม่น่ามีละ ตอนนี้ดาวตันแล้ว โอเค ที่เหลือก็ครบ แลกมา มาครับผม การันตีแล้วคนดูดอกนี้ ดูว่าจะได้กี่ตัวแค่นั้นแหละ ลืม มา หนึ่งใบโดดๆ ขอการ์ดเถอะ การ์ดมาอุ้ยยังเว้ย ตัวละครแน่เลย หลุดเลทปะเนี่ย อุ้ยยังไม่ใช่ตกใจ กะทิ้งมารัวๆครับผม โอ้โหกอดอนอีกแล้ว กอดอนไม่พักเลย อย่านะ อุ้ย กะทิ้งโอ้โหพระอาทิตย์ฮะ อุ้ยยัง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  โอ้โหยังฮะ โอ้โห กระทิงกระทิงกระทิง โอเค ใช่ใช่ไหม ไม่หลุดนะ แจ๋ว อัตตาตัวที่สาม ไม่ใช่สิต้องตัวที่สี่นะครับผม ปั๊บ หมดแล้วฮะคนดูเมื่อกี้คือการันตีนะ จบแล้ว เอส เอส อาร์ ออกใบเดียวเว้ยโดดๆเลยวะ อัพดาบแป๊บ นี่ อัพชั้นเลย สามดาวเรียบร้อย แล้วเมื่อกี้เราได้การ์ดมาหนึ่งใบเนาะการ์ด skill นี่ ปั๊บ เพิ่มความเสียหายอีก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีแบบ อีกห้าใบนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคนดูนะ แต่มันไม่ออกไงมันออกยาก เท่านี้ก่อนละกัน นี่ที่เหลือก็ ต้องหาหินมาอัพนะครับผมนะ skill ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวว่าจะอัพ ultimate ไปเลย จะได้แรงๆหน่อย อ่ะ อัปเดตทีมกันหน่อยละกันนะครับผมตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะมีแอตตาร่างปีศาจนะฮะพลังตอนนี้ก็อยู่ หกหมื่นสี่พัน นะครับผมตอนนี้นะ หกหมื่นสี่พัน นะฮะ def อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน เดี๋ยวจะดันให้เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน อยู่รอเปลี่ยนของนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโนเอลนะฮะโนเอลอันนี้ก็ห้าดาวไปที่เรียบร้อยนะฮะการ์ด skill สองดาวเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยามินะครับผมอันนี้ผมยังใช้อยู่นะฮะโอ้ตัวนี้นี่ลูกรักเลยนะฮะ นี่สี่ดาวนะครับผม พลังอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะฮะนี่ power มันเนาะ และอีกตัวหนึ่งก็คือจูเลียสนะครับผมจักรพรรดิเวทมนต์อันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน เกือบเกือบ ห้าหมื่นห้าพัน ละนะฮะผมปั้นห้าดาวตันไปที่เรียบร้อยแล้วก็การ์ดยังอยู่ที่หนึ่งดาวการ์ดหายากนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปั้นเอาไว้เปลี่ยนสลับอ่าสลับกันเนาะก็จะมีโนเอล สาย damage แล้วก็โนเอลสายอ่า debuff นะครับผมนี่เป็น น้องโนเอลล่างฮาโลวีนนะครับผมอันนี้สี่ดาวไปที่เรียบร้อยนะฮะการ์ด skill ก็ ยังไม่มีดาวนะฮะแต่ว่ามีการ์ดอย่างเดียวเนาะแต่ไม่มีดาวนี่ประมาณนี้เลย สลับสับเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะมาปั้นไอตัวนี้ละนะครับผม ปั้นมาร์ทนะฮะแล้วก็จะมีโลตัสเนาะที่แบบ สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับผม ตัวอื่นๆยังไม่ยังไม่ได้ปั้นเลยตัวนี้ก็ไม่มีการ์ด skill นะ supporter ตัวนี้นะครับผม ชาร์ลอตโรเล่นะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ไม่ได้อัพเลยแล้วก็มี ชามี่นะครับผมน้องชามี่อันนี้ก็ยังไม่มีการ์ด skill เหมือนกัน เดี๋ยวจะรอปั้นแล้วก็ลองมาใช้ดูว่ามันจะตีแรงขนาดไหนนะมันเป็นสาย attacker นะครับผม เนี่ยที่เหลือก็ สลับสับเปลี่ยนซ้อนๆไป นี่ก็เป็นตัว buff นะ เห็นคนใช้เยอะอยู่นะตัวนี้นะ แต่ผมยังไม่เคยใช้นะยังไม่ได้ปั้น เดี๋ยวปั้นข้างบนให้มันตันก่อนค่อยมาปั้นข้างล่าง นี่ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูก add ไปเลยนะครับผมนะนี่ คิว อาร์ Code ด้านด้านข้างนะครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้นะสำหรับใครสะดวกทาง ไลน์นะครับผมหรือว่าใครที่สะดวกทางเพจ Facebook ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม